คนเข้ามาเยี่ยมชมหน้าร้านหน้าร้านคือหน้าช่องเรา คล้ายๆกับคนที่ดาวน์โหลด droprich แล้วลงทะเบียนด้วยรหัสของเรา ก็เรียกว่าเยี่ยมชมหน้าร้านเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าคนใน TikTok ไม่มากพอคนก็จะมาเห็น droprich ก็ไม่มากพอเช่นเดียวกัน ถ้าคนเห็นใน TikTok หลักหมื่น คนเห็นใน droprich อาจจะเป็นหลักร้อย จริงไหมคะ เพราะว่ามันมากรองค่าเฉลี่ย ว่าเขามาเพื่อช้อปปิ้งกินสินค้าหรือมาสร้างรายได้ มันก็จะน้อยลง บางคนใน TikTok เขามาด้วยความหลากหลาย มาเล่นความบันเทิง มาเลื่อนผ่านดู มาโดยที่แบบเลื่อนเข้ามาด้วย AI นำส่ง แต่ว่าพอมาเจอ droprich มันก็จะเป็นคัดแยกอีกทีหนึ่งว่ามาช้อปปิ้งกินสินค้าหรือมาช่วย droprich แชร์ เปิดค่าการมองเห็นขยาย user เอาร้านค้าออนไลน์ไปติดตั้ง มันมีค่าเฉลี่ย ทีนี้ถ้าใครมาทำ droprich และอยากจะมาช่วยขยาย user ก็ดูปริมาณผู้ติดตามในช่องของเราด้วยทำให้คนใหม่ๆเข้ามารู้จัก droprich มากขึ้น เราก็จะเจอแล้วมาต้นหลายก็จะมีคนที่มีแอป droprich และกี่คนคะนางปุ้ย หลายคนกำลังส่องกำลังศึกษา และหลายคนก็มีลิงก์และกำลังลงมือทำทีนี้ใครที่มีลิงก์และลงมือทำเน้นปริมาณ แล้วคนที่เขาโหลดมาโชคดีสวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ โชคดี HT แบตไม่มีหมดนะคะ ยินดีต้อนรับ แล้วบางคนโหลดมาก็จะเหมือนเราใช่ไหมนิตี้เราโหลดมารู้จัก droprich เป็นปี เราก็แค่อาจจะเป็นแค่โหลดมาเพื่อ